เคล็ดลับชีวิตง่ายๆแบบนี้เรียนรู้ไว้มีแต่ได้กับได้ หนึ่ง เวลาออกไปกินข้าวข้างนอกแล้วอยากดูมือถือใช้แค่ทิชชู่หนึ่งแผ่นกับตะเกียบหนึ่งคู่ก็ทำเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ชั่วคราวได้ง่ายๆ สอง นำยางรัดร้อยเข้ากับเข็มกลัดแล้วติดไว้ในกระเป๋าจากนั้นใส่ขวดน้ำลงไปใช้ยางรัดที่ปากขวดก็สามารถพกขวดน้ำได้โดยไม่ล้มแม้กระเป๋าจะโยกแค่ไหนก็ไม่หก สาม ใช้ขวดพลาสติกทำเป็นตัวล็อกประตูตัดครึ่งบนของขวดแยกออกเป็นสองฝั่งตอกตะปูยึดกับประตูแล้วหมุนฝาปิดก็ใช้ล็อกได้แล้ว สี่ ถ้าเสียบปลั๊กเข้าไปติดคาร่องท่ออย่าใช้กรรไกรตัดสายให้พับสายไฟหมุนเป็นวงแล้วดันขึ้นเหนือร่องจากนั้นนำหัวปลั๊กลอดผ่านวงก็จะดึงออกได้ง่าย ห้า เวลาเอาผ้าห่มหรือผ้านวมไปตากแดดให้เอาไม้แขวนผ้าแขวนไว้ด้านล่างจะช่วยให้อากาศถ่ายเทแห้งเร็วกว่าเดิม หก หากอยากนึ่งอาหารแต่ไม่มีซึ้งหรือซึ้งไม่มีตะแกรงใช้ตะเกียบวางเรียงรองไว้ในหม้อก็กลายเป็นที่รองนึ่งได้ เจ็ด เวลาต้องการลอกสติกเกอร์หรือป้ายราคาใช้ไดร์เป่าผมเป่าลมร้อนสักครู่จะลอกออกง่ายไม่ทิ้งคราบ แปด เวลาต้องการลวดเย็บออกจากเอกสารให้กดวงกลมด้านล่างของที่เย็บกระดาษสามารถหมุนฐานเพื่อนำลวดเย็บออกได้ง่ายๆ เก้า อยากได้ที่ตั้งแล็ปท็อปแบบเร่งด่วนใช้ไม้แขวนเสื้อหนึ่งอันดัดเป็นขาตั้งได้เลย สิบ ตัดก้นขวดน้ำออกแล้วพันเทปกาวรอบขอบป้องกันบาดมือติดเทปสองหน้าที่ด้านข้างแล้วติดไว้ใกล้ปลั๊กสูงเวลาเสียบชาร์จมือถือก็มีที่วางให้ไม่ต้องถือหรือวางพื้น สิบเอ็ด อยากปอกลูกแพรให้แฟนกินแต่ไม่มีที่ลับมีดใช้ไหมขัดฟันตัดปอกเปลือกได้เลยปลอดภัยและสะดวกมาก สิบสอง ถ้าเคยตากรองเท้าแบบวางธรรมดาน้ำมักจะขังด้านในทำให้แห้งช้าให้เอาไม้แขวนสองอันไขว้กันแล้วคว่ำรองเท้าสวมลงบนไม้แขวนจะช่วยให้น้ำไหลออกแห้งเร็วมาก